ครับสวัสดีครับนี่เป็นอีกโอกาสหนึ่ง ของวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคม 2568 ที่จะให้ท่านชมนี้ก็เป็นบุญวาสนาเป็นองค์ครูนะครับที่หาชมได้ยากมาก ซึ่งไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเป็นปางแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร แล้วมวลสารเนื้อความเก่าแก่เนี่ยส่ง มาแล้วนะร่วมพันปี องค์นี้อายุต้องร่วมพันปีนะครับ น่าจะเป็นยุคต้นของการนำพระพุทธศาสนาเข้ามาสู่ชมพูทวีปตรงนี้นะครับ ในประเทศไทยเพราะสวยงามมาก ให้ดูด้านหลังนะความเก่าแก่ของธรรมจักรนะครับ และธรรมจักรนี่เป็นมรรคแปดนะครับเป็นปางแสดงปฐมเทศนา ดูผิวด้านหลังสวยงามมาก เป็นพระโบราณในยุคนั้นฉะนั้นเชื่อว่าต้องมีพลังพุทธคุณสูงแม่เหล็กต้องดูดติดแน่นอนนะครับเดี๋ยวให้ท่านชม เดี๋ยวเราเพิ่มความเหมาะสมดูดด้านหลังดีกว่านะครับไม่ดูดหน้าองค์พระ มาเลยครับ ดูดติดมากนะครับขนาดตะแคงนะครับ ตะแคงองค์พระนะครับ ก็ยังดูดเข้ามาหน้านะครับดูสิครับห่างประมาณนิ้วหนึ่งก็ยังเข้ามาได้นะครับ นี่เดี๋ยว นี่ครับ นี่ ดูดติดมากครับนี่ครับดันไม่ไปเลยครับติดแม่เหล็กดูดเข้ามาเลยครับ นี่ดันเอียงไปมากเลยนะครับท่านเห็นไหมครับนี่เอียงมากยังดูดติดแม่เหล็กกลับมาเลยนะครับนี่แหละคือพลังพุทธคุณ โบราณเก่าแก่มากนะครับ เนื้อแทบจะกลายเป็นหินนะครับถ้ามองเฉียงๆสะท้อนเงาๆลองดูนะครับ นี่ครับ แต่ว่ามีพุทธคุณสูงมีคราบประหลอดคือพุทธคุณที่จะเคลือบองค์พระให้กลายเป็นหินเดี๋ยวเราจะส่องดูมวลสารนะทางกายภาพที่กล้องส่งกำลังสูง 3000x นะครับ องค์นี้เป็นองค์ครูเพื่อเป็นการศึกษานะครับ นี่ครับ พลังงาน เคลือบองค์พระนะครับ ท่านจะเห็นคราบขาวๆเป็นเงานะครับซึ่งเราดูในทางตาเนี่ยแทบไม่เห็นแต่ว่านี่เต็มองค์เลยนะครับ นี่ครับนี่คือส่องขยายเบื้องต้นนะครับ องค์พระเป็นสีเทาดำๆแต่เวลาส่องมาจะเห็นความ สดใสสวยงามของเนื้อองค์พระ ออกเป็นสีแดง ประกายสดใสนะครับพร้อมด้วยมวลสาร น่าจะมีแร่เงินแร่ทองจำนวนมากนะครับ แต่จะเพิ่มกำลังขยาย นี่ครับด้านหน้านะครับ เดี๋ยวก็จะขยับช้าๆกัน เพราะขยับเร็วนะหายภาพหายเพราะความขยายสูง แต่นี้องค์พระนี่มีความสูงต่ำมากเพราะฉะนั้นความคมชัดจะต้องปรับตลอดเวลานะครับ สภาพบังคับให้เราต้องปรับ เพราะเป็นปางแสดงปฐมเทศนานะครับผิวองค์พระมีลักษณะ สูงต่ำนะครับต่างระดับ นั้นเราต้องปรับตาม ความสูงต่ำดูเพราะกล้องนี้มันจะ แค่ห่างนิดเดียวก็ไปคนละเรื่องแล้วนะครับแต่พอเพื่อเป็น ความรู้ทางสังเขปนะครับ งั้นจะให้ดีเดี๋ยวขยับไปด้านหลังนะครับด้านหลังจะเนียนหน่อยจะเรียบหน่อยนะครับ ด้านหลังจะนิ่งหน่อยนะครับ นี่ครับเห็นผงเงินผงทองแล้วนะครับ แล้วประหลอดนี่มากประหลอดแทบจะเคลือบองค์พระเลยนะครับนี่ครับ ให้ดูนะครับประหลอดขาวๆนะครับ นี่คราบประหลอด คราบประหลอดนี่ลักษณะเช่นเดียวกับเหมือนพระนาดูนนะครับพันกว่าปีเหมือนกันนะครับ พระนาดูนก็เป็นพระถือว่าเป็นพระเครื่องที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยนะครับ นี่ลักษณะการเกิดขึ้นของคราบประหลอด ซึ่งมีอายุยืนนานนะครับ นี่ครับผิวพรรณจากดูองค์พระดูเป็นสีเทาๆดำๆนะครับแต่เวลาเข้ากล้องแล้วสดใสสวยงามมาก นะครับมวลสารความเก่าแก่ของ ผงดิน ผงพุทธคุณที่นำมาปลุกเสกที่นำมาทำนะครับ มีลักษณะพิเศษเป็นองค์ครูสำหรับการศึกษาอย่างดีนะครับแถมมีแร่เขียวแร่แดงด้วยนะครับ นี่เป็นมวลสารจากดิน เข้าใจว่านำจากดินน่าจะเป็นดินที่มีลักษณะพิเศษจากแหล่งที่ น่าจะหาได้ยากมากเพราะที่สร้างมาจาก ด้วยความเก่าแก่ร่วมพันปีนะครับจากการส่องขยายดูองค์พระแล้ว ลักษณะแทบจะกลายเป็นหินเลยนะครับนี่นะครับผงทองนะฮะ ผงทองผงเงินถ้าไม่ขยายจริงๆไม่เห็นนะครับเป็นผงที่ละเอียดมาก นี่ครับ ค่อยๆขยับนะครับเพราะว่า องค์พระมีผิวที่สูงต่ำ เราก็ต้องปรับให้ชัดเจนตลอดเวลา ถ้าเรานิ่งเฉยๆเคลื่อนไปในจมัวนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับเนี่ยต้องปรับตลอดเวลา ให้ท่านได้เห็นความละเอียดขององค์พระ สวยงามมากข้าประหลอบเคลือบเต็มองค์พระต่อไปน่าจะกลายเป็นหินแล้วนะครับเป็นปางแสดงปฐมเทศนา นะครับสวยงามมาก นี่ครับถ้าไปดูในพิพิธภัณฑ์อีกองค์ใหญ่จะลักษณะเหมือนกันมากนะครับ นี่แหละครับความเก่าแก่ เดี๋ยวจะให้ท่านดูชมตรงนี้นานๆหน่อยครับนี่ครับ ความเก่าแก่ขององค์พระของเนื้อดินและคราบประหลอดที่คลุมทั้งองค์พระ ต่อไปน่าจะกลายเป็นหินแล้ว พอสัมผัสมือธรรมดาก็รู้เลยว่ามีความแข็งแกร่งมาก นี่แหละครับคือลักษณะของปางปฐมเทศนาเป็นปางเก่าแก่ร่วมพันปีนะครับ น่าจะไม่น้อยกว่าพันปีนะครับนี่แหละคือพระปางปฐมเทศนาเป็นองค์ครูซึ่งใช้ในการศึกษาต่อไปได้เป็นอย่างดีซึ่งจะมีในพิพิธภัณฑ์ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ